สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนถนนและเกลื่อนตึกสยอง และชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอัดคลิปด่าทอฮามาสประกาศว่าฮามาสคือศัตรูชาวปาเลสไตน์ที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ชาวปาเลสไตน์ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ และสภาพเมือง Khan Younis ในฉนวนกาซาถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีและยึดพื้นที่ได้เสียหายยับเยินเป็นผุยผง และ RIP ร่วมไว้อาลัยต่อทหารอิสราเอลกับสุนัขทหารของเขาจากหน่วยสุนัขทหารที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสลอบปลิดชีพจนทำให้เสียชีวิต เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังคงถูกทำลายด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้ดับเกลื่อนดับสยองเต็มพื้นที่ในฉนวนกาซาอยู่เรื่อยมานะครับ โดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ใช้เครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องจนทำให้สมาชิกฮามาสดับเกลื่อนดับสยองคาถนนและคาตึกเลยทีเดียว โดยกองทัพอิสราเอลได้กล่าวว่าได้ปฏิบัติการทางทหารนะครับต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในอาคารที่พักอาศัยในเมืองฮามาสทางตอนใต้ของเมือง Khan Younis ในตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับซึ่งยังคงดำเนินการต่อไป โดยกองทัพอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสและยึดอาวุธของฮามาสได้จำนวนมากในช่วงวันที่ผ่านมา และมีเหตุการณ์ที่กองทหารของกองพลหุ้มเกราะที่ 7 ได้บุกโจมตีพื้นที่ของกลุ่มฮามาสหลายแห่งในบริเวณใกล้เคียง โดยระบุว่าเป็นตำแหน่งโรงงานผลิตอาวุธ อุปกรณ์ระเบิด และอุปกรณ์ทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมาก และก็ได้ถูกบุกทำลายเสียหายยับเยินไปในที่สุด และรายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าทหารอิสราเอลยังพบปล่องอุโมงค์อีกหลายแห่ง และได้ทำลายสำนักงานใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายแห่งด้วยในพื้นที่ และมีเหตุการณ์ที่กองพลคอมมานโดยังคงทำการค้นหาแบบอาคารต่ออาคารครับในเมืองฮามาสและได้สังหารมือปืนฮามาสไปหลายคน และยึดอาวุธได้ในวันที่ผ่านมาตามการระบุของ IDF หรือกองทัพอิสราเอล และในบริเวณใกล้เคียงกันในเขตชานเมือง Khan Younis อยู่ในพื้นที่เอลคาลาลานะครับกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ามีการโจมตีทางอากาศต่อสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่รวมตัวอยู่พื้นที่แห่งหนึ่งนะครับจนทำให้สมาชิกฮามาสเสียชีวิตไป 6 คน และกองกำลังของกองทัพอิสราเอลหน่วยบิสรามัตนะครับได้มองเห็นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเข้าไปในที่แห่งหนึ่ง จึงได้ทำการเรียกให้กองทัพอากาศมาโจมตีในที่สุดนะครับ และมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอล โดยกองกำลังบิสรามิดนะครับได้สั่งการโจมตีทางอากาศใส่หน่วยปฏิบัติการ RPG ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลังถูกพบเห็นว่าเข้าไปในอาคารที่แห่งหนึ่งและทราบกันว่าฮามาสใช้งานอยู่นะครับโดยมีโครงสร้างพื้นฐานเป็นอุโมงค์ใต้ดินฮามาสอยู่ตรงนั้นด้วยจึงทำให้กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีใส่ไม่ยั้งจนทำให้เสียหายยับเยินในที่สุดนะครับและขณะเดียวกันในภาคกลางของฉนวนกาซากล่าวว่ากองทหารของกองพลนาฮานของอิสราเอลได้สังหารสมาชิกฮามาสไปมากถึง10คนในช่วงวันที่ผ่านมานะครับรวมถึงเรียกการโจมตีทางอากาศด้วยทำให้งานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนฉนวนกาซาต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าไปทำไม่ดีต่อประเทศอิสราเอลก่อนงานนี้มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอัดคลิปวิดีโอด่าทอต่อว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่แปลใจความคร่าวๆได้ประมาณว่าสาเหตุที่ทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ต้องตกอยู่ในสภาพแบบทุกวันนี้นะครับพี่น้องโดยเขาได้กล่าวว่าชาวฉนวนกาซาพูดความจริงนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมทั้งหมดในแถบนี้ก็คือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสขอให้พระเจ้าแก้แค้นคุณพวกฮามาสบอกชยาซินวาด้วยว่าขอให้พระเจ้าทำลายพวกคุณบ้านของพวกฮามาส ฮามาสเป็นศัตรูของชาวกาซาฮามาสแย่กว่าไอซิส ก็เป็นคำแปลคร่าวๆนะครับจากคำพูดของประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับที่แสดงอาการไม่พอใจและแสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาที่ต้องตกอยู่ในชะตากรรมแบบนี้นะครับที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชอบใช้ประชาชนชาวปาเลสไตน์เป็นโล่มนุษย์นะครับอีกทั้งมองไปรอบๆก็มีแต่ซากตึกปรักหักพังที่กองทัพอิสราเอลต้องมาจัดการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่หลบอยู่ในพื้นที่ต่างๆในตึกเหล่านี้นะครับพี่น้องทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์จำนวนมากต้องตกอยู่ในสภาพที่อดอยากยากแค้นมาอย่างมากนะครับต้องหลบกระสุนในทุกๆวันและไม่รู้ว่าฮามาสจะเอาพวกเขาไปเป็นโล่มนุษย์อีกตอนไหนนะครับพี่น้องก็เป็นความยากลำบากของชาวปาเลสไตน์นะครับอีกทั้งยังมีการส่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมาจากต่างชาติด้วยแต่ก็มีฮามาสมาแย่งของกินของใช้ของประชาชนชาวปาเลสไตน์ไปอีกนะครับจึงทำให้ชาวปาเลสไตน์ไม่พอใจนำมาสู่การอัดคลิปวิดีโอนี้ด่าทอพวกฮามาสไปในที่สุดนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นสภาพของเมือง Khan Younis ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกมาที่แสดงให้เห็นว่าเป็นสภาพของเมือง Khan Younis นะครับที่ถูกยึดโดยกองทัพอิสราเอลและเต็มไปด้วยซากปรักหักพังที่ของใหญ่อิสราเอลโจมตีใส่ตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือสถานที่ที่เป็นอาคารของพลเรือนที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็แสดงเห็นถึงความพังพินาศความเป็นผุยผงของเมือง Khan Younis ในฉนวนกาซานะครับและพื้นที่แห่งนี้ก็ไม่มีฮามาสอยู่แม้แต่คนเดียวนะครับเพราะว่าถูกกองทัพอิสราเอลกำจัดไปแทบหมดแล้วนะครับพี่น้องหรือวิ่งหนีหางจุกตูดไปในตอนไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับหรือมุดลงรูอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ที่แน่กองทัพอิสราเอลก็ยึดพื้นที่ที่ถ่ายวิดีโอตรงนี้ไว้ได้เรียบร้อยนะครับที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังและการขุดรูอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินในผุยผงเลยทีเดียว ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ไปบุกปลิดชีพสังหารหมู่ประชาชน ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้น จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เมืองต่างๆในฉนวนกาซานะครับ โดยเฉพาะในเมือง Khan Younis ตอนนี้ถูกถล่มหนักเสียหายยับเยินไปเลยทีเดียวนะครับ จากผลกรรมที่ตามสนองฐานที่มั่นหรือสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเองนะครับ เพราะว่ามาให้โชคแก่ท่านทุกนั้นก็โดนทั้งฐานฮามาสและตัวฮามาสไปนั่นเองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าของทหารอิสราเอลหน่วยสุนัขทหารนะครับ เมื่อได้มีเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลหรือ IDF ประกาศการเสียชีวิตของทหารกล้าอิสราเอลที่ถูกสังหารระหว่างการสู้รบในฉนวนกาซาทางตอนใต้ในวันนี้นะครับ ส่งผลให้มีสมาชิกทหารของอิสราเอลที่ถูกสังหารในภาคพื้นดินที่โจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นจำนวน 247 นายแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามที่กองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาส และทหารอิสราเอลคนนี้มีชื่อว่าดาวิดเซตซันนะครับวัย 21 ปี จากหน่วยสุนัขทหารโอเคสนะครับ จากกองพันคานอตฮานดานะครับ และข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ามีทหารอิสราเอลอีก 12 นายได้รับบาดเจ็บนะครับ โดย 5 นายอาการสาหัส 3 นาย โดยในหน่วยคอมมานโดบริเกตและ 2 นายในหน่วยโอเคสนะครับ และในการสู้รบเดียวกันทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็เสียชีวิตไปหลายคนเหมือนกันนะครับ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซามีทหารอิสราเอลได้รับบาดเจ็บจากหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลนะครับ ซึ่งการสู้รบนะครับก็ต้องมีความสูญเสียเป็นธรรมดานะครับ แต่เพื่อการที่จะปกป้องประเทศอิสราเอลได้ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียแบบนี้นะครับพี่น้อง แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทหารอิสราเอลที่ต้องสละชีวิตในการสู้รบเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแบบนี้อย่างสุดซึ้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ